ลูกชายไก่สุปราณีหล่อแต่ฟ้าทำให้สาวๆต่อคิวสมัครเป็นสะใภ้แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเขามีอะไรมากกว่าหน้าตาดึงดูดใจวันนี้เราจะพาคุณไปใกล้ชิดกับขุนพล กฤตลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ไก่สุปราณีเจริญผลที่ไม่ใช่แค่หนุ่มหล่อแต่ยังมีภูมิหลังทางการศึกษาที่แข็งแกร่งอีกด้วยทำให้เขาเป็นที่สนใจของสาวๆหลักร้อยคนที่ต่อคิวกรอกใบสมัครเพื่อเป็นสะใภ้ของเขาแต่ที่น่าสนใจคือขุนพลไม่ได้เป็นแค่หนุ่มหล่อทั่วไปแต่เขายังมีความสมจริงในการศึกษาอีกด้วยเขากำลังศึกษาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศด้วยความที่เขาเป็นลูกครึ่งไทย-ปากีสถานทำให้เขามีความหล่อที่เข้มข้นและดึงดูดใจเหมือนหนุ่มอาหรับเบาๆแต่ที่น่าสนใจคือหลังจากที่ไก่สุปราณีโพสต์ภาพล่าสุดของขุนพลบนอินสตาแกรมทำให้เล่นเอาไอจีแทบแตกชาวเน็ตอึ้งกับความหล่อของเขาที่สามารถขึ้นแท่นเป็นพระเอกได้อย่างสบายๆแต่คุณคิดว่าความหล่อเพียงอย่างเดียวพอที่จะทำให้เขาโด่งดังหรือไม่ หรือว่ายังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจของสาวๆหลักร้อยคนขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ หาล่างนี้เลย